วิกฤตโควิด สิบเก้า เราทุกคนต้องช่วยกัน กรุงเทพมหานคร หอการค้าไทย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เครือเจริญโภคภัณฑ์ และกลุ่ม True อยากให้คนไทยมีภูมิคุ้มกันและก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน วันนี้ True Digital Park ร่วมเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า พื้นที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุด ด้วยเทคโนโลยี แพลตฟอร์มจัดระบบคิว พร้อมนวัตกรรมอัจฉริยะ ตรวจวัดสภาพแวดล้อม และจำนวนผู้เข้าใช้บริการ รวมถึงมีหุ่นยนต์อัจฉริยะให้บริการในพื้นที่ รองรับด้านสุขอนามัยด้วยมาตรการ ที ดี พี เค Care จัดพื้นที่ให้เป็น Social Distancing เปิดโล่ง อากาศถ่ายเท บรรยากาศสบาย สะดวกกับการเดินทางจาก บี ที เอส ปุณณวิถี และมีที่จอดรถมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คัน ล้ำสมัย มั่นใจ ปลอดภัย หมอพร้อม True Digital Park พร้อม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน